พี่น้องคนมืจะมาแนะนางานรายวันเดอร์สหรับพี่น้องคนเล่าคนใดที่ต้องการงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องหรือว่าดูแลผู้สูงอายุเมื่อนี้มีงานเข้ามาทั้งหางานเลยเนาะงานที่หนึ่งเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหตุงานนีแมนอยูนุ่นทบวุรี่ในบ้านนายจ้างมีกันอยู่สามสามคนเนาะบ่มีซัดเลี้ยงกินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างเรื่องหนึ่งจะมีวันยุทธหายศีวันทับยุทธแมนไดโอที่วาระหาลอยนี่คืองานที่หนึ่งเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ย ผีเลี้ยงน้องอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ทีหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอลเหตุงานดีแมนยูซุกส,สวัสดิ์ในบ้านในจังมีกันอยู่สามคนบอมมีซัดเลี้ยงเหตุนา,าทีเบิ้งน้องหนึ่งคนแหลกเกิดเนาะต้องการหนึ่งตำแหน่งขอคนที่เคยมีประสบการณ์เป็นผีเลี้ยงน้องแหลกเกิดมาก,ก่อนและงานที่สามอันนี้ก็เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องอีกงงเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ทีหนึ่งหมื่นสี่พันบาทบอลเหตุงานดีแมนยูออนนุสิบเจ็ดในบ้านในจางนี่มีกันอยู่ซ้อมีกันอยู่สี่คนเหตุนาทีเบื้องนองสองคนเน รสกาณ์เป็นผีเลี้ยงน้องมาแล้วในงานที่4ีอันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทขอคนที่เคยมีประสบการณ์เป็นแม่บ้านผีเลี้ยงน้องสักผารีผาได้อันนี้คือต้องก,การหนึ่งตำแหน่งเด้อละงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนเริมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอนเหตุงานนี่แมนอยู่โสดไ้ส,สีนาะในบ้บานอาจารย์มีกันอยู่สี่คนขอคนที่เคยมีประสบการณ์ดูแลผู้สูองอายุผู้สูงอายุที่แบบเพลินซอยเลือดเจ้าของไดเนาะสำหรับวันนี้ขอจะฝาากงน เดมืออื่นผู้ดใด้ที่จะเขามาสมัครงานหรือมือนี่จะเขามาบอกใบสมัครมาสมัครได้เลยสําหรับมือนี่สบายดีทม